ถ้าไปดูสถานการณ์ในพื้นที่ภาคใต้ บางพื้นที่อาจจะไม่มีโอกาสนี้ เพราะว่ายังคงต้องเฝ้าระวังน้ำท่วมนะครับ อย่างที่จังหวัดตรังครับก็ยังคงเตือนประชาชนครับให้เฝ้าระวังหลังจากเกิดฝนตกหนักจนทำให้เกิดน้ำท่วมขังในพื้นที่ลุ่มต่ำและพื้นที่รับน้ำของทั้งสี่อำเภอครับล่าสุดครับน้ำป่าจากเทือกเขาบรรทัดก็ไหลลงท่วมเส้นทางจราจรบริเวณสี่แยกแห่งหนึ่งนะครับแถวแถวถนนตรังนายงระยะทางประมาณสักห้าร้อยเมตรครับเจ้าหน้าที่แขวงทางหลวงก็ต้องทำการปิดเส้นทางการเดินรถครับ สถานการณ์น้ำท่วมในจังหวัดตรังครับหลังจากฝนตกติดต่อกันนานกว่าสองวันครับก็ทำให้น้ำไหลเข้าท่วมสี่อำเภอประกอบด้วยอำเภอรัศดานายงกันตังและอำเภอเมืองครับชาวบ้านกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบครอบครัวได้รับความเดือดร้อน ล่าสุดครับน้ำป่าจากเทือกเขาบรรทัดไหลเข้าท่วมพื้นที่ลุ่มต่ำทำให้ชาวบ้านอีกประมาณแปดสิบครอบครัวต้องเผชิญกับปัญหาน้ำท่วมขังระดับน้ำลึก ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย เซนติเมตรโดยเฉพาะพื้นที่หมู่ที่เจ็ดตำบลนายงใต้อำเภอเมืองน้ำป่าได้ไหลเข้าท่วมผิวจราจรถนนสายตรังนายงบริเวณสี่แยกท่าปาบนะครับตำบลนายงใต้ระยะทางกว่าห้าร้อยเมตรระดับความสูงของน้ำก็อยู่ที่ประมาณสัก สามสิบถึงห้าสิบ เซนติเมตรครับเจ้าหน้าที่แขวงทางหลวงตรังต้องเร่งส่งกำลังเจ้าหน้าที่เข้ามาช่วยระบายรถและเร่งนำสิ่งของกีดขวางทางน้ำออกจากบริเวณท่อระบายน้ำเพื่อเร่งระบายน้ำลงสู่ท่อระบายน้ำให้รวดเร็วยิ่งขึ้นครับ ขณะที่บ้านเรือนของชาวบ้านที่อยู่ใกล้กับบริเวณสี่แยกท่าบาปนั้นต้องมีการเร่งขนย้ายสิ่งของหนีน้ำนะครับและบางส่วนจำนวนสามสิบครอบครัวก็ต้องหนีน้ำขึ้นมานอนในเต็นท์ที่พักชั่วคราวหลังจากน้ำท่วมบ้านเรือนทำให้ทรัพย์สินเสียหายจนต้องขนของหนีน้ำกันกลางดึกเลยทีเดียวครับ